โอเคครับผมก็สวัสดีนะครับ เอฟ ซี ชาวว่าวทุกคนนะครับ ก็วันนี้เนี่ย มีงานหลุดนะครับ มีงานหลุดจองนะครับ มีงานหลุดจองเป็นงานโครงนะครับ ก็ทำพร้อมส่งแล้วนะ ทีนี้ลูกค้าบอกว่าอ๋อได้แล้วนะครับ ได้แล้ว นะ ก็ไม่เป็นไรไม่ว่ากันนะครับอ่ะเดี๋ยวมารีวิวให้ดูนะครับ ตัวนี้เลย นะครับ เป็นงานโครงเมตรสี่สิบ นะครับเมตรสี่สิบปีกแหลมนะครับ ก็เดี๋ยวให้ดูน้ำหนักนะครับ น้ำหนักนี่ก็ผมคร่าวๆไว้นะครับ จริงๆต้องติดก่อนนะ แต่ตัวนี้เนี่ยถือว่า ถือว่าน้ำหนักเนี่ยไม่ได้หนักมากนะ อันนี้ขนาดยังไม่ได้ติดนะ ยังมีแบบมีความชันเล็กเล็กน้อยนะ ถ้ามันติดอาจสักประมาณนี้จะดีเลยนะครับ ถือว่าน้ำหนักผมว่าโอเคนะ น้ำหนักได้อยู่นะครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูนะครับ สัดส่วนนะครับ สัดส่วนนะครับ ตัวนี้เนี่ยผมทำคล้ายๆอ่าตัวท็อปนะครับ เมื่อปี ที่โด่งดังนะครับ ช่วงนั้นนะครับลั่นๆเลยนะครับ โครงนี้เนี่ยจะแข็งนะครับ ค่อนข้างแข็งเป็นเมตรสี่สิบเป๊ะนะครับ แล้วก็เป็นสามส่วนนะครับ บนกลางล่างเท่ากันเป๊ะนะครับ แล้วก็ขาเนี่ยจะยาวหน่อยนะ ขาเนี่ยผมใช้ขายาวอยู่ที่ประมาณร้อยสิบเอ็ดเซนนะครับร้อยสิบร้อยสิบเอ็ดนะ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะร้อยสิบเอ็ด ร้อยสิบร้อยสิบนะ แล้วก็มัดจากตรงนี้นะครับ ยี่สิบสามนะครับยี่สิบสามเซนนะครับ ความกว้างเอวสิบสามเซนนะครับ ข้างละนะครับ แล้วก็ตรงขานี้ก็แล้วแต่ชอบนะครับว่าจะเอาเท่าไหร่นะครับ ของผมใช้อยู่ที่ประมาณ สิบแปดจุดห้านะครับเซนติเมตร อ่ะที่เหลือก็จะไม่มีอะไรแล้วนะครับ ความกว้างตรงนี้ก็แล้วแต่ท่านชอบนะ แล้วก็ของผมเนี่ยจะเป็นแบบ ธนูจะมัด ทาบบนนะครับ ทาบบนแล้วก็มีตัวขั้นธนูนะครับ ไม่ให้มันชิดกันนะครับ ไม่ให้มันตีปีกนะครับ แล้วก็ตัวนี้เนี่ย อ่า แข็งดีนะ ไม่ได้ว่าอ่อนนะ ผมเนี่ยต้องการประมาณนี้เลยนะ ถือว่าดี ไม่อ่อนเกินนะครับ แล้วก็มันไม่ได้แข็งมากอ่ะ อืม ผมว่าจะว่ากลางๆก็ไม่เชิงนะ มันจะแบบ ออกไปแนวแข็ง แข็ง แข็งหน่อยๆแต่ถือว่าลั่นแน่นอนนะ ถ้าเป็นสไตล์นี้ลั่นแน่นอนนะครับ อืม อ่า เดี๋ยวมาดูธนูนะครับ ธนูนี้ผมไม่แน่ใจว่าผมใช้คันเท่าไหร่เดี๋ยววัดให้ดูนะครับ ธนูไม่แน่ใจ แต่ว่าไม่น่าจะใช้เมตรสี่สิบนะครับ ธนูน่าจะเล็กกว่านะครับ ปกติจะทำธนูเล็กกว่านะเผื่อน้ำหนักนะครับ เดี๋ยวน้ำหนักเกินนะ หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดจุดห้า นะครับ หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดจุดห้า นะก็ถือว่า ตัวนี้แบกคันไม่ได้แบกหรอกก็ถือว่าใส่คันได้เกือบพอดีปีกนะ แล้วก็ความยาวเขานะครับอยู่ที่ยี่สิบเจ็ดเซนนะครับประมาณนี้กำลังดีนะ ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบนะกำลังดีกำลังไหลเพาะนะครับ ใบนี้เนี่ยเป็นใบแต่งนะครับ ไม่ใช่ใบเต็มนะใบแต่ง ประมาณ สิบมิลนะครับสิบมิลสิบเอ็ดมิลนะครับโก่งสักประมาณนี้นะครับ ความแข็งถือว่าแข็งนะครับคันแข็ง สิบเอ็ดมิลนะครับ คันสิบเอ็ดมิลใบนะครับสิบเอ็ดมิล เป็นแบบพับมัดนะครับอ่ะเดี๋ยวมาฟังเสียงนะครับ อันนี้เนี่ยผมจะให้ไปสองใบนะครับ แต่ว่าจะ test ให้แค่ใบเดียวนะอีกใบหนึ่งจะเป็นใบสิบสองมิลอาจจะไม่ได้ test นะ อันนี้ให้ให้ดูแค่ใบเดียวนะครับให้ใบเดียว อ่ะ ประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวผมให้ดูอีกใบหนึ่งแล้วกันนะครับ อีกใบหนึ่งจะเป็นใบเต็มนะ ได้ได้อยู่นะครับ พอได้นะ คลิปยังไม่ยาวนะเออเดี๋ยวพอให้ดูได้นะกลัวคลิปมันยาวไง อ่ะ อันนี้เป็นใบแรกนะครับเดี๋ยวใบสองนะครับเดี๋ยวให้ดู อันนี้ก็จะเป็นใบเต็มนะครับ ขนาดความยาวเท่ากันเลย นะครับ อันนี้ก็คือถ้าเป็นเซตธนูเนี่ย ธนูหนึ่งคันสองใบเนี่ยจะอยู่ที่สี่ร้อยบาทนะครับ สี่ร้อยบาทรวมส่งนะครับ ก็ถ้าเป็นงานโครงนะครับโครงเนี่ยมันทำง่าย เท่าธนูหรือเปล่าเนี่ย แล้วแต่คนนะครับแต่สำหรับผมเนี่ยธนูเนี่ยถือว่าทำง่ายนะครับทำง่ายกว่าว่าวนะครับ ฉะนั้นเนี่ยว่าวเนี่ยราคามันจะต้องสูงกว่าธนู แต่ว่าผมเนี่ยคิดแค่สี่ร้อยนะครับ โครงนะ บวกธนูเป็นแปดร้อยบาทนะครับฟรีส่งให้เลยนะครับ อันนี้พร้อมเดินทางนะครับพร้อมแพ็คเลยนะครับผมตัด ไปสั่งท่อ พี วี ซี มาแล้วนะครับพร้อมแพ็คเลยนะครับใครที่จะเอานะครับ ขอคนที่พร้อมนะครับผมไม่ ได้ว่าจะให้แนะนำให้ซื้อนะครับก็ขอคนที่ทำเป็นในระดับหนึ่งนะกันนะครับเพราะว่าว่าวเนี่ย เราจะต้องมัดต้อง ต้องใส่ธนูนะครับต้องติดเองนะครับ ติดกาวติดนู่นนี่นั่นนะครับ ต้องขอคนเป็นๆสักนิดนึงนะครับ เพราะว่าถ้าคนเอาไม่เป็นเนี่ยเดี๋ยวเอาไปก็จะว่าว่าวไม่ขึ้นอีกอะไรอีกนะครับ ต่างๆนานานะครับ อ่ะเดี๋ยวมาฟังใบสองอันนี้เป็นใบเต็มนะครับ ประมาณนี้นะครับประมาณนี้ อ่ะใครที่สนใจนะ ก็ทักผมมาแล้วกันนะครับ ก็มีแค่โครงเดียวนะขอ คนที่พร้อมแล้วกันนะครับเพราะว่าเดี๋ยวอีกสักประมาณอาทิตย์หน้านะผมอาจจะติดนะครับถ้าไม่มีใครเอานะ โอเคครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ